สวัสดีค่ะ แอดมินห้องหวยยี่กีนะคะ เว็ปรวย วันนี้มาเปิดสถิติเหมือนเดิมนะคะ ก็ในห้องถอนกันไป 3 รอบนะคะ ก็แนะนำให้เล่นสเต็ป5 บาทนะคะ 1 รอบกำไร 200 แบ่งเป็น 3 ชุด วันนี้ก็ 3 ชุด 1 ชุดจะมี 5 รอบนะคะ 1 ชุดก็จะได้กำไร 1,000 ก็ตั้งแต่รอบที่ 20 ถึงรอบที่ 47 นะคะ ก็มาไล่ดูเลยวางรอบต่อรอบนะคะ รอบ 19 อันนี้ test อยู่นะคะ แล้วก็เริ่มรอบที่ 20 นะคะ 20 เข้า 21 เข้า วันนี้จะมีวางเสริมเด่นรองมาบ้างนะคะ เพราะว่าสมาชิกบางคนชอบเล่นวินนะคะ เอาเลขไปวินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รอบ 22 หลุด 23 เข้าทบผ่าน 24 หลุด 25 เข้าทบผ่าน 26 เข้า 27 หลุด 28 หลุด 29 เข้าทบผ่านนะคะ อันนี้ก็ครบไปแล้ว 1 ชุด ก็สั่งถอนนะคะ รอบแรก 30 เข้า 31 เข้านะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเด่นรองให้ ก็มีฟันนะคะ ก็ตัวฟันมาเจาะให้ 58 แล้วก็ รอบ 31 ปักหลุดนะคะ แต่ว่าได้เจาะ 84 นะคะ แล้วก็ปักรอบ 32 เข้านะคะ ทบผ่านนะคะ แล้วก็จะมีเสริมเด่นรองมาบ้าง รอบ 33 หลุด 34 เข้าทบผ่าน แล้วก็ได้เจาะ 16 นะคะ 35 หลุด 36 เข้าทบผ่าน 37 เข้า แล้วก็ได้เจาะ 76 นะคะ แล้วก็สั่งถอนรอบที่ 2 นะคะ 38 เข้า 39 เข้า 40 เข้า 41 หลุด ช่วงนี้มันจะเริ่มหลุดนะคะ 42 หลุด 43 เข้าทบผ่าน หลุดแต่ก็เราก็เล่นทบไปนะคะ ให้มันครบชุดนะคะ 44 หลุด 45 หลุด ปักหลุดนะคะ แต่ว่าได้เจาะ 07 นะคะ แล้วก็อันนี้รอบ 46 นะคะ เข้าทบผ่านนะคะ ก็มันจะครบ 5 รอบก็จะได้อีกชุดหนึ่งก็ถอนยกที่ 3 นะคะ แล้วก็รอบ 47 ก็เบรกไปประมาณ 4-5 รอบนะคะ ก็ตามนี้เลยก็ถอนไป 3 รอบนะคะ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ add ไลน์เอาไว้ให้ล่างคลิปนะคะ อันนี้ก็เป็นผลเลย ก็ add มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ